FC อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่งเหรียญมาขาย เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะนี่คือกล่องซึ่งภายในบรรจุเหรียญส่งมาจากอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฮะส่งเหรียญมาแบ่งปันให้ช่องของป.ปลาเนาะเดี๋ยวป.ปลาทักทาย FC ไปก็ขออนุญาตเปิดกล่องไปด้วยเพราะว่ากล่องนี้รู้สึกว่าโอ้โหจะมีน้ำหนัก เท่าไหร่ FC ฮะ4กิโลกว่า4กิโลกว่านั้นภายในกล่อง เหรียญภายในกล่องจะเป็นเหรียญที่ช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อเป็นเหรียญที่ช่องของป.ปลาต้องการหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง ดูเหรียญไปพร้อมๆกัน FC ฮะเนาะ โอ้โห FC เขากล่องใหญ่มากเลยเนาะก็ยังไงดีอะเรามาดูเหรียญภายในกล่องกันจะเป็นเหรียญที่ช่องของป.ปลาเดี๋ยวป.ปลายกออกก่อน FC พอดีขากล้องค่อนข้างจะสั้นนิดนึงเนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งป.ปลายกออกก่อน ไม่มีอะไรแล้ว FC ฮะนี่คือเหรียญที่นักสะสมส่งมาจาก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะ FC นะฮะ เดี๋ยวป.ปลาขอเทออกก่อนเลยนะฮะเนาะจะเป็นเหรียญใช่หรือไม่ใช่เป็นเหรียญที่ช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อไปไหมเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันอันนี้อีกแพ็คหนึ่งเดี๋ยวโอเคเนาะป.ปลาขอเทออกเลยนะฮะอันไหนใช่ไม่ใช่เป็นเหรียญเขาติดมานั้นเดี๋ยวค่อย ไปแก้ไขกันทีหลังนะฮะเพราะต้องเทออกก่อนเลยเนาะตรงนี้ก็เป็นใบรายการเหรียญของเขาแป๊บหนึ่งนะฮะ FC <laughs> บางรายการก็ไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวป.ปลาก็คอยว่ากันใหม่นะฮะ มาดูเขาตกลงกับแอดมินยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ นี่น่าจะเป็นเหรียญ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ2บาทใช่ไหมฮะ2บาทสีขาวแน่เลยเนาะก็ FC ท่านนี้ท่านใส่เท่าที่ทราบมาท่านเป็น รู้สึกว่าจะเป็นคน FC ที่ไม่ค่อยสบายประมาณนั้นแหละอันนี้น่าจะเป็นเหรียญ2บาทสีขาวนะ2บาทสีขาวเทออกมาเลย FC ฮะ2บาทสีขาว2บาทสีขาวใช่ไหม นี้2บาท FC ฮะปีพ.ศ. 2550นานแล้วไงนานแล้วไงที่เราเงียบไปจากเหรียญเหรียญนี้เนาะหลังจากที่ ป.ปลาต้องไปทำรายการอื่นๆเนี่ย FC ฮะนี่เป็นเหรียญ2บาทสีขาวปีพ.ศ. 2550นะเดี๋ยวป.ปลาพยายามจะให้ดูเหรียญที่ของป.ปลารับซื้อนะฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้เลยนะฮะดันเข้าไปก่อนปื๊ดหน้ากล้องนะแล้วก็หลายรายการหลายรายการอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญตราแผ่นดินนะเป็นเหรียญตราแผ่นดินเราจะเลือกดูเหรียญเฉพาะหลักๆที่ช่องของป้าปานั้นทำรายการประกาศรับซื้อไปเดี๋ยวแป๊บนึง FC นะฮะป้าปาเกรงว่าเวลาจะไม่พออันนี้ตราแผ่นดินฮะ1 บาทตราแผ่นดินอย่างเงี้ยช่องของป้าปาก็ยังรับซื้อกันอยู่นะแต่ราคาไม่แพงนะเนี่ยราคาไม่แพงนี่ก็ราคาไม่แพงนะฮะเหรียญ2 บาทนี่ก็ราคาไม่แพงเนาะพอดี FC เขาถามแอดมินมาว่าอยากให้คุณปา ช่วยรับซื้อเหรียญ2 บาทได้ไหมเพราะไม่มีที่ขายประมาณนั้นนะฮะโอเคนะฮะเขาก็ประมาณนั้นมาก็อ่ะลองดูนะก็ลองดูอันนี้เป็น25 สตางค์ปี34อ๋ออันนี้ยังไม่อยู่ในโหมดนะ25 สตางค์ปี34เดี๋ยวปาปาวางไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวปาปาจะเลือกดูเหรียญที่ทางช่องของเรารับซื้อแบบเป็นทางการเนาะที่เรารับซื้อแบบเป็นทางการอ่ะก็มาดูกันฮะอันนี้เป็นเหรียญคุดเฉียงอย่างนี้เราก็รับนะฮะอ่ะอันนี้คุดเฉียงครับปีพศ 2000 ไม่ว่าจะเป็นพศ 2522 หรือว่า 20 นะฮะช่องของปาปารับซื้อนะฮะอ่ะคุดเฉียงอ่ะปาปาวางไว้ตรงนี้อ่ะนะแค่ติดหน้ากล้องไปก่อนเนาะเดี๋ยวปาปาจะเลือกดูรายการเหรียญ FC ฮะอ๋ออันนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญ5 บาทที่ลึกสภาพผ่านการใช้งานค่อนข้างจะเก่านะฮะ FC นะค่อนข้างจะเก่าอ่ะ อันนี้เราวางไว้ฮะอ่ะเหรียญ5 บาทที่ลึก FC ฮะปาปาพูดผิดนะฮะ <laughs> เหรียญ5 บาทที่ระลึกโอเคไม่ตัดคลิปแล้วนะอ่ะวางไว้ตรงนี้อันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกฮะ10 บาท2สีโอเคเนาะปาปาวางไว้ปื๊ดอ่ะเดี๋ยวปาปาจะเลือกดูรายการหลักๆที่ช่องปาปารับซื้อนะฮะอันนี้เป็น อ๋อ50 สตางค์ปี34อ่ะเดี๋ยวปาปาอันไหนพอที่จะเปิดดูได้ปาปาเปิดก่อนนะฮะอ่ะ50 สตางค์ปี34ปัจจุบันวันนี้ก็เล่นหากันราคาไม่แรงแล้ว FC ฮะนะราคาไม่แรงแล้วล่ะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวอันนี้กล่องนี้อันนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย FC ฮะ มาเดี๋ยวป้าป่าขอตัดเลยนะฮะตัดแล้วดูเลยเนาะเดี๋ยวรายการจะไม่พอ ฮ่าเดี๋ยวป้าป่าขอตั้งตรงนี้ก่อนเนื่องด้วยเหรียญเยอะ FC ฮะ ถ้าทางเหรียญจะหลายรายการนะจะมีเหรียญเด็ดไหมหรือว่าเป็นเหรียญแบบว่าราคาซื้อขายกันเพียงหลัก10เท่าอะไรประมาณนั้นหลักหน่วยหลัก10เนาะมาดูกันฮะ จะได้เป็นตัวอย่างให้ FC ดูด้วย FC ทางบ้าน อันนี้เป็นเหรียญ2 บาท FC ฮะโอ้โหน่าเสียดายมากเลยเป็นเหรียญ2 บาทที่ค่อนข้างจะ มีสภาพที่ FC ฮะ เก่าเก็บกันเลยนะเป็นเหรียญ2 บาทเก่าเก็บกันอย่างมากเลย FC โอ้โหน่าเสียดายมากเลยนะป้าปาให้ดูอย่างนี้เลยเนาะเดี๋ยวจะได้เทรายการอื่นนะฮะจะได้ดูรายการอื่นกันไปนี่ FC ฮะ <laughs> เป็นเหรียญที่ค่อนข้างเก่ากันเลยทีเดียวนี่คือเหรียญ2 บาทฮะ FC นะ2 บาทที่ระลึกวาระต่างๆประมาณนั้นแหละโอเคนะเดี๋ยวดูแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวป้าปาจะขยับออกไปเลยนะจะขยับออกไปเลย สงสัยจะขาดการเก็บรักษา FC ฮะนะน่าเสียดายมากเลยนะน่าเสียดายมากเลย ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยงามเนี่ย เอาละเดี๋ยวปาขออนุญาตเปิดกล่องนี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเอ๊ะถ้าจะเป็นเหรียญ เดี๋ยว FC ได้รอปอปาแป๊บหนึ่งนะฮะรอปอปาแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกไหม FC เดี๋ยวปอปาดูก่อนนะฮะเป็นเหรียญที่ระลึกหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ต้องคอยติดตามด้วยนะ FC นะคอยติดตามด้วยว่า ช่องปอปารับซื้อเหรียญอะไรนะรับซื้อเหรียญอะไรเหรียญแบบไหน เหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหาเป็นเหรียญแบบไหนเหรียญอะไรก็ให้ติดตามดูอันนี้เป็น โอ้โห FC ฮะท่าทางจะเก็บไว้นานเลยนักสะสมท่านนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะน่าจะเป็น1บาทที่ระลึกทั้งหมดเลยหรือเปล่าตรงนี้1บาทที่ระลึกทั้งหมดเลยหรือเปล่าน่าจะเป็นคนสะสมเหรียญไว้นานเลยแหละนะดูจากซองจากตลับดูจากเนื้อผิวเหรียญแล้วบางรายการนี่ค่อนข้างจะเก็บไว้หลายปีกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกนะฮะเป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกวาระต่างๆเนี่ย FC ฮะเนี่ยพอจะมองเห็นไหมเนี่ยเป็นเหรียญ1บาทที่ระลึก น่าจะ1บาทที่ระลึกทั้งนั้นเลยนะโอเคเนาะ ถามว่ารับซื้อไหมก็ยังรับซื้อกันอยู่นะฮะนะแต่เท่าที่ดูรายการวันนี้ไม่มีรายการเหรียญเด็ดนะฮะนะไม่มีรายการเหรียญเด็ดเนาะเป็นวาระย่อยๆกันทั้งหมดเลยยังไงเดี๋ยวปาตรวจสอบใหม่เพราะว่าเหรียญค่อนข้างจะเยอะกันเลยค่อนข้างจะเยอะเลย FC ฮะในเมาส์เหลืองนี่เป็น1บาทที่ระลึกเกือบทั้งหมดเลย FC นะเนาะ นี่ก็1บาทที่ระลึก ถ้าจะเก็บกัน หลายปีเลยทีเดียวนะเนี่ย1บาทที่ระลึกทั้งหมดเลยเนี่ย นะ โอเคเนาะก็น่าจะเป็นวาระเดียวค่อนข้างจะคละวาระมาไว้เดี๋ยวป้าดูก่อนนะฮะ จบแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะเขาใส่มาในห่อเดียวกันเลย FC ฮะนี่คือเหรียญ1บาทที่ระลึกนะ1บาทที่ระลึกวาระต่างๆนะแต่เท่าที่ดูแล้วไม่น่าจะมีวาระเด็ดนะเดี๋ยวไงป้าเดี๋ยวขยายดูทั้งหมดให้ FC ทางบ้านได้ดูกันคร่าวๆเนาะนี่เป็นเหรียญที่นักสะสมท่านหนึ่งฮะ ชาวประจวบคีรีขันธ์ส่งมาแบ่งปันช่องของป้านะก็ ตรงนี้มีอะไรกันเอ่ยอันนี้ก็เป็นเหรียญอันนี้2บาทที่ระลึกนะฮะ2บาทที่ระลึกอันนี้เป็น <laughs> 1บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ใช่ไหมน่าจะใช่นะฮะเนี่ย FC ฮะ หลายคนหลายท่านนะสงสัยว่า1บาทที่ระลึกเรือหงส์มันซื้อเท่าไหร่ฮะ ปอปาบอกเลยนะซื้อเข้าเนี่ยตัวนี้ไม่เกินเหรียญละ2บาทเท่านั้นเองนะแล้วก็สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ด้วยนะเหรียญดำเหรียญผุเหรียญกร่อนสนิมจับแบบเลอะเลือนไปหมดอย่างนั้นก็ทางเราก็คัดออกด้วยนะฮะ ทำไมราคาถึงเกินหน้าเหรียญแค่บาทเดียวนะ เนี่ยราคาหน้าเหรียญ1บาทเนี่ยทางเรารับซื้อเพียง2บาทเท่านั้นเองก็เหรียญที่ผลิตออกมาเยอะผลิตออกมาค่อนข้างเยอะเลยแหละ400-500 ล้านเหรียญอย่างเงี้ยนะก็ใครๆก็มีใครๆก็มีทางช่อง YouTube อย่างช่องปาไม่รู้จะไปแบ่งปันให้ใครนะฮะนะถ้าเป็นเหรียญผลิตออกมาแค่100-200 เหรียญเนี่ย นักสะสมในเมืองไทยเขาก็ตามหาเขาก็ต้องการใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยใครๆเขาก็มีขนาดเรายังมีติดบ้านกันใช่ไหมฮะแล้ว นักสะสมเขาก็พบเจอได้ง่ายไง FC นะหลายคนยังไม่เข้าใจฮะเอาว่าเป็นเหรียญรุ่นเก่าๆแล้วเนี่ยจะต้องมีราคาหลักหมื่นหลักแสนบางคนก็ไม่เข้าใจจริงๆนะฮะ FC ปาก็จะพยายามบรรยายอันนี้เป็นเหรียญ1 บาทพญาครุฑฮะอย่างนี้เราก็รับซื้อนะฮะสภาพผ่านการใช้งานนะฮะผ่านการใช้งานก็ซื้อกันเหรียญละ20 บาทอันนี้5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์อย่างนี้ก็จะเป็นปี30ก็เหรียญหนึ่งก็ไม่เกิน8 บาท7 บาท9 บาท10 บาทเคยรับซื้อสูงสุดไว้ที่10 บาทใน FC นะโอเคเนาะถ้าเป็นปี31เนี่ยราคาก็จะสูงกว่า31ก็ผ่านการใช้งานก็ประมาณ30 40 50อะไรประมาณนั้นแหละ อ่ะตรงนี้ก็เป็นรายการเหรียญวาระย่อยๆเหรียญย่อยๆด้วยอะไรด้วยประมาณนั้นนะก็ดูกันแค่นี้ก่อนเนาะยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ฮะผ่านมาเกือบ10 นาทีเพราะส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นเหรียญที่ฝากติดมานะฮะ FC นะเป็นเหรียญที่ไม่รับซื้อปาก็ไม่อยากจะเปิดมากนะเพราะว่าเปิดไปแล้ว FC ถึงบ้านก็จะเข้าใจผิดอีกว่าปารับซื้อเป็น เหรียญเด็ดๆในรายการช่องของปาที่จริงก็ยังไม่ใช่นะหรือยังไงเดี๋ยวปาค่อยๆเคลียร์ไปนะอ่ะ1 บาทที่ลึกแบบนี้ FC ฮะปารับซื้อก็ยังรับซื้อกันนะแต่เขาราคาไม่แพงนะฮะเล่นหากันไม่เกินเหรียญละ4 บาท5 บาทเท่านั้นเองหน้าเหรียญ1 บาทนะฮะ1 บาทที่ลึกนึกออกไหมฮะนะหลายคนเก็บไว้เจอแค่เหรียญเดียวฮะเพราะ อย่างบางคนบางท่านยึดอาชีพอื่นไงนะเพียงแต่ว่าเจอเหรียญนี้เหรียญหนึ่งไงก็เก็บไว้คิดว่าจะต้องมีราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนที่จริงไม่ใช่นะฮะเราต้องเข้ามาศึกษาในช่อง YouTube ว่าทำไมในช่อง YouTube ถึงมีเหรียญเหล่านี้มากมายนะโอเคเนาะอ่ะก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญฮะ FC จังหวัดประจวบส่งเหรียญมาแบ่งปันโอเคนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ